ສະໜາມບິນວັດໄຕ Wattay International airport สบายดีท่านผู้ชมพบกับ Terry's Adventure ตอนนี้เราเข้ามาที่สนามบินวัดไต เขาพามาชมภายนอกเราอาจจะบ่ได้เข้าไปในอาคาร อันนี้ทางเขามาเนาะเพิ่นปลูกดอกไม้ตามแคมทางอย่างสวยงาม อาคารผู้โดยสารภายใน อาคารข้างหน้านี่แม่นอาคารผู้โดยสารภายใน สนามบินวัดไต Wattay International airport โอ้ตัวนี้เป็นลานจอดรถนี่เนาะ อันนี้ลานจอดรถ สนามบินก็อยู่ข้างในพุ่น ครั้งแรกที่เราได้มาถ่าย มาถ่ายคลิปอยู่หม้องนี้ว่าซั่นซะ ก็มี เอฟ ซี อยากให้มาถ่ายให้เบิ่งอยู่เนาะว่าสนามบินอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์เป็นจั่งใด อันนี้มาจอดชั่วคราวได้หม้องนี้เนาะเงียบเหงาเนาะ สนามบินก็เงียบเหงา ท่าด่าน ขัวมิตรภาพก็เงียบเหงา โอ้มีไดโนเสาร์อยู่นี่พร้อม บ่อนจอดรถบ่ อันนี้แม่นสนามบินวัดไต wattay International airport ตั้งอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์ แถวนี้น่าจะขึ้นกับเมืองศรีโคตรบอง อาคารผู้โดยสารสากล มื้อนี้เราบ่ได้พาเข้าไปข้างในเนาะท่านผู้ชม เอาเบิ่งภายนอกไปก่อนมื้อนี้ เบิ่ง เอฟ ซี เฮาถ้าว่าเรียกร้องเฮาจั่งโควิดมันซาๆแหน่เนาะ โควิดมันจางไปแหน่จั่งเข้าไปถ่ายข้างใน แต่ว่าช่วงนี้ก็สิบ่มีคนหลายดอก ก็สิมีอยู่จำนวนหนึ่งนั่นล่ะ ก็เห็นรถจอดหลายเติบอยู่เดะ ป้ายโฆษณาเนาะอันนี้ทางที่เราไปนี่มันออกไปทาง Sikhai ถนนโล่งขนาดเนาะ ข้างหน้านี่แม่นสามแยก สามแยก Sikhai เลี้ยวซ้ายก็จะไปเมืองสังทอง แต่ว่าไปแยกขวาก็จะออกไป วังเวียงหลวงพระบาง อันนี้ตลาด Sikhai ตลาด Sikhai ธง เข้าบ่ได้เข้าเนาะ เอาชมภาพบรรยากาศภายนอกนี่ละ ร้านขายเครื่องจีน ที่นี่มีศูนย์รถของ Mazda ห้องขายของ Mazda โอ้รถหรูอยู่นี่เนาะ ใจนิยม นี่เป็นรถหรูอยู่นี่ แถวนี้ก็เจ้าจะขายรถหลายเนาะ บางทีก็ศูนย์ของ บางทีก็ศูนย์ของ Mazda และข้างหน้าเนี่ยก็เป็น ศูนย์ของโตโยต้า ศูนย์บริการของโตโยต้า อันนี้เป็นรถมือสอง ร้านขายรถมือสองกันหลายเนาะ คนลาวนิยมโตโยต้าเนาะก็เลยเขาเจ้าวางขายรถโตโยต้าหลายขนาด สุวรรณีนี่ร้านขายเครื่องวัสดุการก่อสร้างขนาดใหญ่ เป็นร้านใหญ่ มีหลายสาขา ภายในนครหลวงก็ มีหลายสาขาคือกัน ร้านสุวรรณีเครื่องก่อสร้างเขาจะได้มาเอาอยู่นี่เนาะ หลายมีครบของแท้ โอ้มาวางขายรถมือสองอยู่นี่เนี่ยมาจอดแคมทางก็เขียนว่าขายขาย เพื่อพยาขายรถก็มาจอดอยู่แถวนี้ <laughs> จอดแถวอื่นก็ได้เนาะแต่ว่านี่มันเป็น มันมีไหลทาง ทางมันกว้าง โอ้อยู่นี่มีศูนย์อีซูซุพร้อมนี่เนาะ ทางนี้ก็เป็น ร้านขายรถถีบรถจักร อันนี้แม่นแถว Sikhai แถว Thongpong อันนี้แม่นอยู่แถวบ้านน้องเหนียวตลาดใหม่น้องเหนียว โอ้หาก็เคยเห็นเฮือนสีเหลือง <laughs> เฮือนสีเหลือง พุงอรุ่นนี่สาขาหลายขนาดเลย มีทั่วทุกเขต